ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมมาอัปเดตพืชผักนะคะ ที่เราปลูกไว้เป็นไม้ประดับหน้าบ้านนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเคลนะคะ แล้วก็ปูเล่ค่ะ เราก็มีคลิปการปลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ชมนะคะว่าเราปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เดือนกว่าๆแล้วเนาะ อันนี้ก็คือจะโดนแดดเยอะไปนะคะ ใบเขาก็เลยจะไหม้อะค่ะ ไดโนเคลนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็คือจะ มีแขนงนะคะ แขนงก็โตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ เขาก็จะแตกแขนงออกมาเยอะเลยนะคะ อันนี้เราก็คือจะเอาไปปักชำต่อนะคะ ส่วนต้นแม่เขานี่ค่ะ สองต้นนี้เนาะก็ได้มาจากการปักชำแขนงเหมือนกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปูเล่นะคะ แล้วก็ เคลนะคะ เคลใบหยิกนะคะ ตอนที่ที่เราเอามาปลูกนะคะ ค่อนข้างยังต้นเล็กอยู่เนาะ ตอนนี้ก็คือแตกยอดออกมาเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็ บานออกมาสวยเลยค่ะ ยอดก็จะออกเหลืองๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยอดอ่อนหรือว่าขาดสารอาหารหรือว่าขาดปุ๋ยนะคะ เขาก็จะมีความแบบว่าเรียงลำดับนะคะ จากต่ำไปหาสูงเนาะ ตั้งแต่เคลนะคะ แล้วก็ปูเล่ค่ะ แล้วก็ไปไดโนเคลนะคะ เราก็ปลูกไว้ด้านข้างของศาลพระภูมินะคะ ติดถนนในซอยอะค่ะ รถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็มีเหลียวมองนะคะ ด้วยความเขียวแล้วก็เป็นพุ่มสวยอะค่ะ ค่ะ ก็พามาอัปเดตคะน้าเคลนะคะ ที่เราปลูกไว้ประดับหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เขียวชอุ่มเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็มองนะคะ แปลกแล้วก็สวยค่ะ